สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงครับผม วันนี้ผมเดินลัดทุ่งนามาครับพี่น้องนะฮะ รถจอดอยู่นู้นเลยครับผมนะครับ โอ้วันนี้พื้นที่ สุดยอดเลยครับ วันนี้อยู่อำเภอกระสังนะครับผมนะฮะพามาชม ทีมงาน นันทวันภาพยนตร์นะครับผมหน้าเมียนบองดำเต้ เนี่ยมาช่องเนี่ยมาช่องตาดำไรตะเคียวกระใบ <laughs> นะฮะตะโกนหาพี่ดำ โอ้หวัดดีครับหวัดดีครับ โอ้ตุกหุ้ยนอเลยนะ วันนี้พามาชมนะฮะนันทวันภาพยนตร์นะครับอู้นี่แค่รถหนังมานะนี่ พระออกมาต้อนรับเต็มวัดเลย <laughs> เรียบร้อยยัง เออนะฮะ นี่แฟนพันธ์แท้ครับผมดูอะนะฮะแค่รถหนังมานะครับนี่ พระออกมาต้อนรับเต็มวัดเลยเยอะ <laughs> นะ อ่ะตอนนี้พี่ๆก็เริ่มลงของแล้วครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปดูการลงของนะครับ รถหนังโมเฮยรถหนังโมเฮยนะฮะรถหนังมาแล้ว นะครับ นี่นะฮะวันนี้พื้นที่จัดเต็มเหมือนเดิมครับผมวันนี้จอ 26 เมตรแน่นอนครับ บรรยากาศช่วงนี้ที่กระสังไม่ต้องห่วงครับผม ตอนนี้ บ่าย 2กับอีก 27 นาทีครับผมกระเดาหำเงือบ <laughs> นะฮะร้อนตับแลบครับผม แต่ไม่ต้องกลัวครับทีมงานของเรา สุดยอดอยู่แล้วครับผม นี่ก็เป็น FC นะฮะที่มาต้อนรับนะครับผมมานั่งดูรถหนัง เออนะฮะมงกุ้ยมือรถนั่ง นะฮะนี่ให้แฟนพันธ์เทของเท สุดยอดเลยสุดยอดเลยมือว้านี่อู้นะฮะ นี่ครับผมแฟนพันธ์แท้ของนันทวันนี่มีแต่ลูกตาโอ้ลูกตาเมียน ครับผม ไปเดี๋ยวไปดู นะครับ มีแต่กุนนีนไงนะ <laughs> อู้ทีมงาน ตอนนี้กำลังรับประทานอาหารกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปชมครับผม นี่เนอร์ครับผมรถหนังจะนับ รถหนังโมเฮยรถหนังโมเฮยนี่ไฮเวียเมืองเกลือเลย อ่ะตอนนี้ก็ ตั้งจอแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม จุงกะ จุงกะ โอ้ สวัสดีบังรุดกระดอทมทมของเนอร์บัด <laughs> นะ เอ๊มาเต้มาเต้ ทุกวันนี้ผมมี คนคอยรายงานเป็นพนักงานสไลเดอร์เยอะ
ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
เออนะ นะโอ้ FC วันนี้ทำไมมีแต่ลูกด่าเลย เอาอยู่เลยอยู่เลย อู้นะครับผม
นี่ลงที่คุมวันนี้ลงที่คุม
โอ้งานนี้ ลูกบองคุมคนนินเนี่ยเดินเพลาตามเลยเมืองจะนับเลยราเมียนเรื่องนี่ต้องเคลียร์นะบองนินซะเนอร์นี่ <laughs> นะเออ นู่ไฮ บองดำมันโมเต้บองดำไรตะเคียวกระใบ <laughs> นู่ไฮบองดำไรตะเคียวกระใบขนาดแต่ไงเนี่ยนู่ บาท ไล่ตะตุประสาทไล่ตะตุทายกรึงสเลงอยกีเนียงเรียนสไลเดอร์กีทักโมทาบองบองกระซึบกระซึบเนอะไม่ตะปรับอารา นู่นเฮ้ยยังจะนาลูกครู สนอมเฮ้ยเนาะไหมนะ
ครับน้องบ้านชาย
เฮ้ยนะดิเจียนะนี่บานบารมีของกุนิน
บาทสกัดปะสกัดดาวรุ่งมุนปีกา
จุย
ยกก็ดูโรงเรียนเรื่องเสียง
เออ นะ
ท้ายสงกรานต์บ้านโรงเรียนเรื่องเสียงไม่เคยมี
นะฮะไม่เป็นไร วันนี้ถือว่าไฟเขียวแล้วแหละ บรรยากาศวันนี้เดอกัดเวียเสรมามือคนเองเนอะบองปูนเนอะบาด โอ้วันนี้อากาศดีครับผมหิมะโปรยปลาย โอ้มือคาร์บอยมาแล้วมุกลักจูเลยนี่ตอนนี้ <laughs> นะครับ วันนี้มีเรื่องที่ ทำให้ต้องชะงักในการตั้งโจนิดหนึ่งแต่ตอนนี้ไฟเขียวแล้ว นะ ทีมงานก็ฮูปเอมให้ตอนนี้ อู้เจ้าภาพจัดเต็มเลยนี่ไงเนี่ย
บาท
โอ้มือวะบองปูนเว้ย
บาท
ช่วงนี้ต้องกินอย่างนี้ครับ เยาวชนจัดสรรมาให้
โฮฟรีทำงานบัดโฮฟรีทำงาน
โอ้ แม่นบ่ นี่ไง
บาทโฮฟรีบัด
โอ้เลียแจงปี YouTube มาเดินตามเฮ้ยนี่จอ <laughs> นะครับ อ๋อนุตังตวงเฮ้ย โอ้ไงนะยุบหน่อยวันนี้น่าจะลมแรงเอาสูงแค่นี้พอ <laughs> นะครับผม วันนี้ วันนี้ขอความกรุณาอย่ามีเรื่องนะครับพี่เนนคุมวันนี้ลูกบองคุมเลยไงเนี่ย <laughs> อาราเมียนเรื่องนี่โอ้ยบองเนนเคลียร์เลยไงเนี่ย มึงจะนับเลย <laughs> นู่นเฮ้ย นี่บัทาลูกตามันเจ็บกิดนี่มนนี่ก็น้องโมพองเลยเนอะนี่ <laughs> นะครับ ต้องลูกบองต้องลูกพีต้องกุนนีนเลยโมมอดเลยไงใน FC สระนี้แน่นอนจะนับเลย ก็เจ้าภาพฟังนี่บัดนี่ โอ้โหไงในเจ้าภาพมีแตลูกเลยมึงจะนับเลย <laughs> FC แฟนพันธุ์แท้ มีเรื่องต้องให้ชนะในการตั้งโจนิดหนึ่งไม่เป็นไรตอนนี้ไฟเขียวแล้วแม่นแต่ลูกบอง นี่ไงเคลียร์เรียบร้อย บาทก็ได้เตงก็ได้เตง บาท
วิชาชน
ของมาดลีทองจีบาทผม
โอลีทองจี
บาทยูโมมานองบาท
บาท
โมมานอง
สมัยบังนำไม่รีวิวเกียร์มาได้บุกนี่
โอ้ยยะนอมนั่นนี่ลายตะเคียกใบขนาดเตบองดำบองมาดเนาะ นู่นไงแต่โมละเงยละเงยบาท นี่นะครับตอนนี้ก็บรรยากาศ หิมะตกแล้วครับผมโปรยปลายมึงจะนับ ไม่รักกันจริงนี่ไม่มานั่งดูรถหนังนะครับผมนี่แหละครับสระเสรขเมยืงมึงจะนับ สมัยมัดกเมงนี่รถตุ่มเลยเนาะรถหนังแบบถ้าโจรสระเหย วันนี้ลงจอใหญ่นะครับผมหันหน้าออกเพื่อที่จะไม่รบกวนทางด้านวัดนะครับผมก็ ทิศทางไปทางหมู่บ้านเต็มลำเลยครับ รับประกันพื้นที่วันนี้ไม่ต้องกลัวแออัด ห้องน้ำ30 กว่าไร่วันนี้ <laughs> เลือกเอาได้เลยนะมึงจะนับเลย อันนี้นี่ทางเจ้าภาพนี่คือกลุ่มเยาวชนแล้วก็พงลูกบองจุยแค่เนี่ยบบัดด้วยจ้ะนะ
บาท
อ๋อไม่เกี่ยวกับทางวัดเลย
ไม่เกี่ยวเลยทางวัดเก็บบ้านหลังคาละ5,000แล้วครับ
อ๋ออู้
อันนี้ถ้าแบบเซ็นสัญญากันเรียบร้อยไม่มีโกงวิวน่าจะ ขาย1 อาทิตย์เลยมั้ง
โอ้นะฮะสุดยอดเลยครับนี่วันนี้นี่คือปัจจัยค่าหนังนี่มาจากกลุ่มเยาวชนหรือว่าจะเป็นคนในหมู่บ้าน และถ้าส่วนมากเลยก็จะเป็นพี่เนนหลวงพี่นะฮะเมียนลูกบองพองจุยเจริญที่สุดเลยนะฮะ
ทีนี้
มึงจะนับเลย
ยกทางวัดให้ไปเพลไม่ยอมไปเพลเลย
อู้ไม่ได้นะฮะต้องดูทุกชั่วโมงนะฮะมาเตยูยูโมมนอง นู่เฮยนะ <laughs> นานๆหนังมาที นะครับผม โอ้เสียเป๊ะครับตอนนี้ <laughs> ของแท้ไม่มีหมวก <laughs> รุ่นนี้แดดทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
มันแล้ว
เออนะ
ไม่กลัวแดด
ไม่กลัวแดด
แดด
อันนี้เจ้าภาพ อ้าวพี่รุธเจ้าภาพเอา2 ทีมาให้หรือยังนี่รุ่นนี้รุ่น2 ทีหรือเปล่าเนี่ยต้องหยอดไหม ได้เกี้ยวในรุ่นนี้ <laughs> รุ่นแดดโยกกระแสรุ่มด้วยเตื้อยสตาร์ทอยู่วะหนอไหมนะ <laughs> นะครับผม อ่ะสนุกสนานกันไปนะฮะตอนนี้ก็เริ่มทยอยตั้งโจแล้วครับผม 14:33 นาที ไอ้รุมรูปหล่อของผมขึ้นไปอีกแล้วนะครับผม งานนี้ต้องได้เมียแน่นอนรับประกัน บาส นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะผิดพลาดทางเทคนิคนี่บอง ครุขระนิดหนึ่งครับผม <laughs> ไหนพี่ดำอยู่ไหนนี่นะฮะ FC ถามหาเต็มเลย นะว่าแต่ผมเป็นพี่ดำเลยสงสัยเสียงเราเหมือนกัน <laughs> นะครับ ก็รถหน่วยมาถึงนานแล้วครับผมแต่ว่ารู้สึกว่า จะมีปัญหาในการ เจรจากันนิดหนึ่งนะฮะตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ลงมาเคลียร์ให้เรียบร้อย ตอนนี้ไฟเขียวแล้วครับผมพร้อมที่จะติดตั้ง ตอนนี้ทีมงานก็ รับประทานอาหารแล้วก็ทางด้าน เครื่องดื่มนะครับวันนี้เจ้าภาพจัดเต็มจัดหนักเลย นะฮะคำพูดคำจาในคลิปก็พูดคุยให้สนุกสนานกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมทุกปัญหาย่อมมีทางออกว่าอย่างนั้น นะครับอ่ะตอนนี้ขึ้นชั้นที่3แล้วครับผม บรรยากาศตรงนี้ร้อนมากเลยครับผมบอกเลยนะทีมงานของเราก็ บอยันครับผมสุดยอดเลยครับพี่น้อง มาดูในส่วนของรถหน่วยครับผมสวยงามนะฮะนี่แหละครับผมรถนางโมเฮยรถนางโมเฮย นะฮะบรรยากาศ สุดยอดเลย โอ้ นี่เสื้อใหม่ของทีมงาน D955 ไม่เกิน10 งานก็แค่เหมือนเดิมครับผม <laughs> พอดับกาบองโน่แม่นะเรียบร้อย งั้นมีนางโป้นางแทมอ่ะมีนางโป้ได้นางแทม นางรุด มีนางแทมไหม มีใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นางโป้นางแถม
แรกไม่ใหญ่แล้วเฉย
ไม่เจอ อ๋องั้นสงัดเลยไม่มีอะไรจะฝากบ่ ฮะ หมดแล้ว
รายวันครับผม
มารายวันแม่ยายเตรียมให้เรียบร้อย
ขายวัวด้วยแม่ยาย เอาไว้ก็ประบะ
เออหนอแม่นะ เอามาซื้อเครื่องเสียงให้หมด
ขายวัวซื้อลำโพงให้หมดเลย
<laughs> นะครับ พรุ่งนี้ไปที่จอมพระเดี๋ยวเนาะใช่ไหมอาจารย์ พรุ่งนี้จอมพระบ่
พรุ่งนี้สตึกครับ
สตึกบ่ อ๋อเจ๋วเลย นะบรรยากาศช่วงนี้ก็เอามาให้ชมนะครับของการติดตั้งหน่วยนะครับผม เสียเวลาไปประมาณกี่ชั่วโมงอาจารย์
คืนนี้เราพบกันแน่นอนครับ
เสียเวลาไปกี่ชั่วโมงเนี่ย
ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงครับ
เกือบ2 ชั่วโมงเลยนี่อาจารย์ แต่ตอนนี้
คืนนี้เราพบกันแน่นอนครับคืนนี้
<laughs> ไม่ปูเวตมูกับปูเวงเก็บ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่เคลียร์ทางให้เรียบร้อยครับผม กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ สนุกสนานกันไปเนาะ
ก็มีกันมั่งแหละ
เนี่ยยุคโควิดนี่มีอะไรที่มันแน่นอนไม่แน่นอนให้เราได้ชมตลอดนะครับผม ไอเรื่องที่ไม่พอง่ายบางทีก็ยากไอเรื่องที่มันไม่ยากเสือกง่ายใช่ไหมอาจารย์ <laughs> นะครับผม นะช่วงนี้ก็จะได้ยินเรื่องร้องเรียนกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียง โอ้นะของแท้ต้องใส่ระดับน้ำนะครับ โอ้ วิศวะมือเองเลยบ่หนูฮะ <laughs> วิศวะกรรมเวรวะนี่แม่นเด้ น้องรุด ไม่วิศวกรรมเวรเลยเนี่ย โอ้นะครับตู้ต้องเป๊ะขนาดนี้เลยนะครับผม มานเต้มานเต้ ยอดเลย เป๊ะ คือมันตรังเลยนี่มันรุด มานเต้หน่อยนะ นี่ครับผมวิศวะผม สุดยอดเลย
เลยเด้อแต่ตะเลยจ้า
อ่ะบรรยากาศช่วงติดตั้งตอนแรกเอามาให้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมบรรยากาศช่วงนี้ไม่ต้องห่วงครับผม เหลือแต่ลูกเห็บจะตกแค่นั้นแหละครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ขออย่าให้มีอะไรมารบกวนอีกต่อไปเลยนะขอให้ราบรื่น <laughs> คืนนี้น่าจะ FC เยอะนะครับเพราะว่าวัดจัดงานใหญ่มากครับผม ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยโชคดีมีตังใช้หำใหญ่หำยาวกันทุกท่านสวัสดีครับ